จรวดศึกสจ.วิชิตแปดริ้ว
วันนี้139นะอเล็กร้อยเท่าไหร่141ต่อ 2 ปอนด์นะอันนี้เป็นภาคที่4เราเจอเราชนะเขากี่ครั้ง
104 ก็ประมาณ3 ครั้ง
ชนะ3ครั้งเลยเหรออ๋อวันนี้ครั้งที่4นะวันนี้ต้องต่อน้ำหนักหน่อยไปเช้ามาเกินไม่ได้จุด
ก็จุดห้า
ซ้อมอยู่ไหนเนี่ย
ซ้อมอยู่ศิษย์คุณมะ
อ๋อกี่วันซ้อมมา
ก็ประมาณ2 อาทิตย์
เราก็สไตล์ฝีมือเข่าด้วย ผสมช่วงหลังนี่หมัดเมิดพร้อม
ได้
สูงเท่าไหร่ตอนนี้
175
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ก็65
ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ24
ชกมวยมาสัก200ได้ไหมเกินไหม
ก็ประมาณ
ประมาณนั้นนะ3ไฟต์หลังเป็นไงชกว่าไอชนะกี่ครั้ง
ก็ชนะหมดครับ
ชนะหมดนะวันล่าสุดเราชกไว้100เท่าไหร่
137
137 138วันนี้ขยับขึ้นมาหน่อย139ต้องคุมไหม139หรือสัก3
ใช่
โล
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
นิดหน่อยอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
โคราชครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้กูเอก
ก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ทำให้เต็มที่แน่นอน
โอเคขอโชคดีครับผม กูเอกนำรายการนะครับนี่ครับ จรวดศึกกับอเล็กภาคที่4ไม่ใช่
ครับผมมาเล่นกินเมืองนนท์ครับ
ตอนนี้อยู่ประเทศไทยกี่ปีนะ
10 กว่าปีแล้ว
โอ้โหไม่กลับบ้านกลับช่องนะ เราเจอเขามา4 ครั้งนะ
ครับ
สุดที่เราแพ้เขาแพ้ลูกไหนอะ
ก็แข้งซ้าย
แข้งซ้ายออกเขาเร็วกว่าเรานะ
ครับ
แก้มาแล้ววันนี้นะ
ครับ
เราซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์นะ
ครับ
กี่วันได้เบ็ดเสร็จ
ก็2 อาทิตย์กว่า
2 อาทิตย์กว่าเราประเภทไงฝีมือก็ได้เข่าก็ได้
ๆครับ
ครบเครื่องนะความสูงความยาวเราน่าจะได้ลอยเขาหน่อยไหม
ครับ
วันนี้ร่างกายเป็นไงบ้าง
ก็100%ครับ
ดีกว่าไปที่เจอเขามานะ
ดีกว่า
เราชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ก็ประมาณ70 ครั้งครับ
70 ครั้งเราสูงเท่าไหร่
179
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
70 โล
อายุเท่าไหร่ปีนี้
ปีนี้22ครับ
22เลยนะ
ครับ
3 ไฟต์หลังนี่เป็นไงบ้างของเราผลงานเรา
ก็ล่าสุดไปแพ้ทรงสยาม
ที่
ที่นี่ครับ
นี่ในวันนั้นร้อยเท่าไหร่
104เหมือนกัน
วันนี้เราก็ร้อยได้2 ปอนด์นะเอาละเราเป็นคนจากประเทศ
ครับ อิตาลีครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์ในอิตาลี
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ